สวัสดีนะคะนักเรียนทุกคนวันนี้มาพบกับครูกิ๊กอีกครั้งหนึ่งนะคะกับรายวิชาคณิตศาสตร์ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ห้าค่ะวันนี้จะมาในหัวข้อเรื่องฟังก์ชันเชิงเส้นนะคะซึ่งจากที่นักเรียนทำกิจกรรมนะคะเกี่ยวกับฟังก์ชันเชิงเส้นค่ะนักเรียนจะรวบรวมบทนิยามเป็นดังนี้นะคะบทนิยามของเราก็คือฟังก์ชันเชิงเส้นค่ะคือฟังก์ชันที่มีกราฟเป็นเส้นตรงซึ่งจะสามารถเขียนให้อยู่ในรูปของ y เท่ากับ f ของ x ซึ่งมีค่าเท่ากับ mx บวก c ค่ะ เมื่อ m กับ c เป็นจำนวนจริงใดๆนะคะ เราจะเรียก m ว่าความชันนั่นเองค่ะ ซึ่ง m เป็นความชันของกราฟ ซึ่งจะแสดงความสัมพันธ์ระหว่างความเปลี่ยนแปลงของ y เมื่อเทียบกับ x ค่ะ การหาค่าของ m นะคะ จากกราฟทำได้โดยเลือกจุดสองจุดจากกราฟค่ะ และนำจุดเนี้ยค่ะ มาเข้าสูตร m เท่ากับ y สอง ลบ y หนึ่ง ส่วน x สอง ลบ x หนึ่ง ค่ะ ถ้าหากว่าค่า m ของเรามากกว่าศูนย์นะคะ จะทำให้กราฟทำมุมแหลมกับแกน x ค่ะ แต่ถ้าค่า m ของเราน้อยกว่าศูนย์ค่ะ จะได้กราฟที่ทำมุมป้านกับแกน x นั่นเองนะคะ แต่ถ้าค่า m ของเราเท่ากับศูนย์จะได้กราฟแนวนอนขนานกับแกน x ค่ะ แล้วเราจะเรียกกราฟนั้นว่าเป็นกราฟของฟังก์ชันค่าคงตัวนั่นเองค่ะ ข้อสังเกตนะคะ c จะแสดงจุดตัดแกน y คือ ศูนย์ c เสมอค่ะ เราไปดูตัวอย่างฟังก์ชันเชิงเส้นกันนะคะ ว่าหน้าตาของกราฟจะมีลักษณะเป็นแบบใดค่ะ ซึ่งหน้าตาของกราฟนะคะ จะมีลักษณะหน้าตาเป็นแบบนี้ค่ะ ในข้อหนึ่งนะคะ คือ y เท่ากับ x หน้าตาของเราไม่ว่า x เป็นอะไร y ก็จะเป็นตัวนั้นนะคะ เราก็เลยได้กราฟที่มีลักษณะนี้ค่ะ สองนะคะ คือ y เท่ากับลบ สอง x บวก สอง ค่ะ หน้าตาจากการแทนค่า x และ y นะคะ เราเลยจะได้กราฟเป็นเส้นตรงในลักษณะนี้ค่ะ หากนักเรียนอยากทำความเข้าใจเพิ่มเติมนะคะ นักเรียนสามารถสแกน คิว อาร์ Code ได้จากหน้าจอเลยนะคะ ไปดูตัวอย่างที่หนึ่งกันต่อเลยค่ะ ให้นักเรียนเขียนกราฟของฟังก์ชันต่อไปนี้บนระนาบเดียวกันค่ะ วาย หนึ่ง นะคะคือ x วาย สอง เท่ากับ สอง เอ็กซ์ ค่ะ วาย สาม ของเราเท่ากับ หนึ่งส่วนสอง เอ็กซ์ นะคะ วาย สี่ เท่ากับลบ x ค่ะ วาย ห้า เท่ากับลบ สอง เอ็กซ์ ค่ะ ส่วน วาย หก ของเราคือลบ หนึ่งส่วนสอง เอ็กซ์ นั่นเองนะคะ ซึ่งเราจะต้องมาวาดกราฟใช่ไหมคะ ดังนั้นเด็กๆหาจุดสองจุดนะคะที่สามารถวาดกราฟได้ ซึ่งจุดที่นิยมใช้ส่วนใหญ่จะเป็นคู่อันดับ ศูนย์ ศูนย์ นะคะ แล้วอีกจุดหนึ่งจะเป็นจุดที่สามารถแทนค่าได้ง่ายที่สุดค่ะ ดังนั้นเราลองไปดูวิธีการแทนค่ากราฟกันนะคะ จาก วาย หนึ่ง ค่ะ เท่ากับ x แทน y ด้วย ศูนย์ นะคะ จะได้ x เท่ากับ ศูนย์ แทน y ด้วย หนึ่ง ค่ะ จะได้ x เท่ากับ หนึ่ง ค่ะ ดังนั้นเราจึงได้จุดผ่านคือจุดศูนย์ศูนย์กับจุดหนึ่งหนึ่งนั่นเองค่ะ ส่วน y เท่ากับ สอง เอ็กซ์ นะคะ เราแทน y สอง ด้วย ศูนย์ ค่ะ เราจะได้ x เท่ากับ ศูนย์ และแทน y สอง ด้วย หนึ่ง ค่ะ จะได้ x เท่ากับ หนึ่งส่วนสอง ใช่ไหมคะ ดังนั้นนะคะ เราจึงได้จุดผ่านนะคะ ของเส้นตรงค่ะ ที่ลากเส้นตรงผ่านจุดศูนย์ศูนย์กับ หนึ่งส่วนสอง กับ หนึ่ง ค่ะ ไปดู วาย สาม กันนะคะ วาย สาม คือ หนึ่งส่วนสอง x ใช่ไหมคะ เราจะแทนค่า วาย สาม ด้วย ศูนย์ ค่ะ เราเลยจะได้ x เท่ากับ ศูนย์ นะคะ แล้วเราแทน วาย สาม ด้วย หนึ่ง ค่ะ ค่า x ของเราจะได้ สอง นะคะ ดังนั้นเราจึงลากเส้นตรงผ่านจุดศูนย์ศูนย์กับจุดสองหนึ่งได้นั่นเองค่ะ และข้อสี่นะคะ เราไปหา วาย สี่ เท่ากับลบ x กันค่ะ เราจะแทน วาย สี่ ด้วย ศูนย์ นะคะ ดังนั้นค่า x ที่เราได้จึงมีค่าเท่ากับ ศูนย์ ค่ะ เราแทน วาย สี่ อีกตัวหนึ่งนะคะ มีค่าเท่ากับ หนึ่ง ค่ะ เราจะได้ค่า x เท่ากับลบหนึ่งนั่นเองค่ะ ดังนั้นคู่อันดับที่เราลากเส้นตรงผ่านจุดก็คือจะได้จุดที่เป็นคู่อันดับ ศูนย์ ศูนย์ กับลบหนึ่ง หนึ่ง นั่นเองค่ะ มาถึง วาย ห้า แล้วนะคะ วาย ห้า ค่ะ คือ วาย ห้า เท่ากับลบ สอง เอ็กซ์ เราจะแทน วาย ห้า ด้วย ศูนย์ เราจะได้ค่า x เท่ากับ ศูนย์ ค่ะ เราแทนค่า วาย ห้า ด้วย หนึ่ง ค่ะ เราจะได้ค่า x เท่ากับลบหนึ่งส่วนสอง นั่นเองนะคะ ดังนั้นเราจะได้เส้นตรงผ่านจุดของคู่อันดับ ศูนย์ ศูนย์ กับคู่อันดับลบหนึ่งส่วนสอง หนึ่ง ค่ะ สุดท้ายนะคะ เราไปดูค่า y หก กันค่ะ ซึ่งค่า y หก นะคะ มีค่าเท่ากับลบหนึ่งส่วนสอง x ค่ะ ดังนั้นเราแทน y หก ด้วยศูนย์ค่ะ จะได้ค่า x มีค่าเท่ากับศูนย์ค่ะ และอีกตัวหนึ่งนะคะ เราจะแทน y หก ด้วยหนึ่งค่ะ ดังนั้นเราจึงจะได้ x เท่ากับลบสองนั่นเองค่ะ เราจึงลากเส้นตรงผ่านจุดของคู่อันดับ ศูนย์ ศูนย์ กับลบสอง หนึ่ง ได้นั่นเองนะคะ ดังนั้นเราไปดูกราฟกันค่ะว่าหน้าตาที่เราลากผ่านจุดดังกล่าวนี้มีหน้าตายังไงค่ะ เราจะได้กราฟในลักษณะนี้นั่นเองนะคะ เป็นยังไงคะ ทุกกราฟเป็นเส้นตรงหมดเลยนะคะ แล้วจุดตัดของกราฟทุกจุดที่ตรงกันก็คือจุดศูนย์ศูนย์นั่นเองค่ะ ไปดูตัวอย่างที่สองกันนะคะ ตัวอย่างที่สองค่ะ ให้นักเรียนหาจุดตัดแกน x และจุดตัดแกน y ของกราฟของฟังก์ชันต่อไปนี้นะคะ และเขียนกราฟของฟังก์ชันค่ะ ครูให้ค่า y มาเท่ากับ ห้า x ลบสิบ ค่ะ นักเรียนจะแสดงวิธีการเขียนกราฟได้ว่ายังไงคะ เราจะมาหาจุดตัดแกน x ค่ะ โดยเราจะแทน y ด้วยศูนย์นะคะ นักเรียนลองแทน y ด้วยศูนย์ในสมการของ y เท่ากับ ห้า x ลบสิบ สิคะ ลองแก้สมการนี้ดูค่ะ เราจะได้ค่า x เป็นอะไรคะ เราจะได้ค่า x มีค่าเท่ากับสองใช่ไหมคะ ดังนั้นจุดตัดแกน x ก็คือคู่อันดับของ สอง ศูนย์ นั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะ เราจะหาจุดตัดแกน y ค่ะ ซึ่งเราจะหาจุดตัดแกน y ได้จากการแทนค่า x ด้วยศูนย์ค่ะ ดังนั้นนักเรียนแทนค่า x ด้วยศูนย์ลงไปในสมการนะคะ นักเรียนก็จะได้เป็น y เท่ากับ ห้า คูณศูนย์ลบสิบ ค่ะ ซึ่งเด็กๆจะได้ค่า y เป็นเท่าไหร่คะ จะได้ค่า y เท่ากับลบสิบ ถูกต้องไหมคะ ดังนั้นจุดตัดแกน y ก็คือคู่อันดับของ ศูนย์ ลบสิบ นั่นเองค่ะ เราก็จะได้จุดตัดมาสองจุดแล้วใช่ไหมคะ คือคู่อันดับ สอง ศูนย์ กับคู่อันดับ ศูนย์ ลบสิบ ค่ะ ดังนั้นเราจะมาลากเส้นตรงผ่านจุดสองจุดนี้กันนะคะ เมื่อเราลงจุดและลากเส้นตรงค่ะ หน้าตาของกราฟของเราจึงได้หน้าตาแบบนี้นั่นเองนะคะ ต่อไปนะคะ เราไปดูตัวอย่างที่สามกันค่ะ ตัวอย่างที่สามนะคะ ให้นักเรียนเขียนฟังก์ชันของกราฟต่อไปนี้ค่ะ ให้อยู่ในรูปของ y เท่ากับ mx บวก c ค่ะ อย่างแรกนะคะ เด็กๆลองพิจารณาสิคะว่ารูปทั่วไปของ y เท่ากับ mx บวก c เราจะหาค่า m ได้จากสูตรไหนคะ นึกออกหรือยังคะ จะหาค่า m ได้จากสูตรของ m เท่ากับ y สอง ลบ y หนึ่ง ส่วนด้วย x สอง ลบ x หนึ่ง ใช่ไหมคะ ดังนั้นก่อนที่เราจะแทนสูตรนี้ได้ เราก็ต้องมีจุดสองจุดใช่ไหมคะ ซึ่งจุดสองจุดนี้ก็ต้องนำมาจากจุดในพิกัดของกราฟ ดังนั้นเราไปอ่านค่ากราฟกันก่อนเลยดีกว่าค่ะ ค่ากราฟของเรานะคะ จุดตัดสองจุดบนกราฟของเราก็จะมีจุดตัดตรงนี้นะคะ ก็คือจุดของลบสอง ศูนย์ใช่ไหมคะ กับอีกจุดหนึ่งคือจุดด้านบนตรงนี้นะคะ คือจุดตัดของศูนย์ สองนั่นเองค่ะ ดังนั้นเราจะหาค่าของความชันใช่ไหมคะ เราก็เลยใช้สูตรเมื่อกี้ที่เรากล่าวไปค่ะ ก็คือจากสูตรนะคะ สูตรของเรามีอยู่ว่า m เท่ากับ y สอง ลบ y หนึ่ง ใช่ไหมคะ ส่วนด้วย x สอง ลบกับ x หนึ่ง ค่ะ เราไปดูคู่อันดับของ y สอง นะคะ ครูให้ y สอง เป็นตัวด้านล่างนะคะ แล้วก็ให้ y หนึ่ง เป็นตัวด้านบนนะคะ ดังนั้นค่า y ค่ะ นักเรียนลองดูนะคะ ตัว y สอง ของเราคือศูนย์นะคะ ตัว y หนึ่ง ของเราคือสองนะคะ เราจึงเอามาแทนค่าได้เป็น ศูนย์ ลบสอง นั่นเองค่ะ อ่ะ หารด้วยนะคะ หารด้วยใครคะ ไปดูค่า x ค่ะ เมื่อกี้เราดูจากพิกัดนี้ก่อนนะคะ ดังนั้นเราจึงเอาค่าของ x สอง มาจากพิกัดด้านล่างนี้ค่ะ ซึ่งค่าของ x สอง ก็คือลบสองนะคะ ส่วนค่าของ x หนึ่ง ก็คือศูนย์นั่นเองใช่ไหมคะ ดังนั้นเรานำไปแทนค่าค่ะ เราจึงได้เป็นลบสอง ลบศูนย์นั่นเอง ถูกต้องไหมคะ ดังนั้นศูนย์ลบสองเลยได้ลบสองค่ะ ลบสองลบศูนย์ก็เลยได้ลบสองเช่นกันค่ะ เราจึงสรุปได้แล้วนะคะว่าความชันของเราในข้อนี้มีค่าเท่ากับหนึ่งค่ะ ซึ่งเราหาความชันได้แล้วนะคะว่าความชันมีค่าเท่ากับหนึ่ง ดังนั้นครูขอถามนักเรียนหน่อยค่ะว่าความชันมีค่าเท่ากับหนึ่ง แสดงว่าทำมุมป้าน มุมแหลม หรือว่าเป็นเส้นตรงขนานแกน x คะ เราต้องทำมุมแหลมขนานแกน x ใช่ไหมคะ แล้วก็จะสังเกตว่ามันเป็นได้ดั่งรูปที่เราแสดงเลยค่ะ ต่อไปนะคะ ไปดูข้อสองกันค่ะ ซึ่งข้อสองนะคะ นักเรียนลองสังเกตสิคะว่ากราฟของเรามีลักษณะใดค่ะ กราฟของเราไม่ว่าค่า x เป็นอะไรใช่ไหมคะ ค่า y เป็นยังไงคะ มีค่าเดิมใช่ไหมคะ เป็นค่าคงที่ค่าเดิมเลย คือ y เท่ากับเท่าไหร่คะ เส้นตรงนี้ y ของเรามีค่าเท่ากับ สาม ใช่ไหมคะ ไม่ว่าค่า x เป็นอะไร ค่า y ของเราจะมีค่าเท่ากับ สาม เสมอ ดังนั้นในลักษณะนี้เป็นในรูปของลักษณะของฟังก์ชันของค่าคงที่ใช่ไหมคะ แสดงว่าค่า m ของเรามีค่าเท่ากับ ศูนย์ นั่นเองค่ะ กราฟของเราเป็นกราฟแนวนอนขนานแกน x นะคะ เราจึงระบุว่ากราฟนี้เป็นกราฟของฟังก์ชันค่าคงที่นั่นเองค่ะ ซึ่งมีความชันเท่ากับศูนย์นะคะ เราไปดูตัวอย่างที่สี่กันต่อเลยนะคะ ตัวอย่างที่สี่ค่ะ ให้นักเรียนเขียนกราฟของ y เท่ากับ สาม เอ็กซ์ ลบสี่ นะคะ พร้อมทั้งพิจารณาว่าจุด สาม สี่ อยู่บนกราฟดังกล่าวหรือไม่ค่ะ อย่างแรกเลยนะคะ เราก็ต้องไปหาจุดตัดแกน x และจุดตัดแกน y ก่อนถูกต้องไหมคะ เพื่อวาดกราฟว่าหน้าตาของกราฟเนี่ยมีลักษณะอย่างไร จากนั้นเราถึงไปจุดคู่อันดับ สาม สี่ บนกราฟค่ะ ว่าอยู่บนกราฟหรือไม่นะคะ ดังนั้นเราไปเริ่มหาจุดตัดแกน x และจุดตัดแกน y กันค่ะ เราหาจุดตัดแกน x นะคะ เราจะแทน y ด้วยศูนย์นะคะ ดังนั้นเราเลยแก้สมการแล้วได้คู่อันดับออกมาเป็น สี่ส่วนสาม กับ ศูนย์ ค่ะ และเราหาจุดตัดแกน y นะคะ เราแทน x ด้วยศูนย์ค่ะ ดังนั้นเราแก้สมการออกมาเป็นคู่อันดับในจุดตัดแกน y ก็คือ ศูนย์ กับลบสี่ นั่นเองนะคะ เราจะได้จุดตัดมาสองจุดนะคะ คือ สี่ส่วนสาม กับ ศูนย์ กับ ศูนย์ แล้วก็ลบสี่ นั่นเองนะคะ เราจะไปลากเส้นตรงเชื่อมระหว่างจุดสองจุดนี้กันค่ะ ซึ่งเราวาดเส้นตรงนะคะ เชื่อมสองจุดนี้ จากนั้นเราก็จุดคู่อันดับ สาม สี่ ลงไปค่ะ นักเรียนจะสังเกตเห็นว่าคู่อันดับ สาม สี่ ไม่ได้อยู่บนกราฟถูกต้องไหมคะ ดังนั้นคู่อันดับ สาม สี่ จึงไม่ได้เป็นคำตอบของสมการนี้นั่นเองค่ะ เราไปดูตัวอย่างต่อไปนะคะ ที่เป็นโจทย์ปัญหาบ้างแล้วค่ะ ตัวอย่างที่ห้านะคะ พนักงานขายของโชว์รูมรถยนต์แห่งหนึ่งค่ะ ได้รับเงินเดือนเดือนละ ห้าพัน บาท และได้ค่านายหน้าหรือค่าคอมมิชชั่นนะคะ สองพัน บาทต่อการขายรถยนต์ได้หนึ่งคันค่ะ ข้อหนึ่งนะคะ ให้นักเรียนเขียนฟังก์ชันและเขียนกราฟของความสัมพันธ์ ระหว่างรายได้ของพนักงานขายกับยอดขายของพนักงานคนนี้นะคะ และข้อสองนะคะ หากเราต้องการมีรายได้ต่อเดือน สองหมื่นห้าพัน บาท เราจะต้องขายรถได้ทั้งหมดกี่คันต่อเดือนค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำทีละข้อนะคะ ข้อแรกคือเราต้องเขียนฟังก์ชันแล้วก็วาดกราฟให้ได้ถูกต้องไหมคะ ดังนั้นเราลองดูสิคะว่าเราจะกำหนดให้ใครเป็นตัวแปรดีคะ ในลักษณะของโจทย์นี้ โจทย์ของเราเนี่ยเป็นรายได้ใช่ไหมคะ ซึ่งรายได้จะมาจากการขายรถใช่ไหมคะ ดังนั้นครูก็เลยกำหนดให้จำนวนรถยนต์ที่ขายได้เป็นค่า x นั่นเองค่ะ แล้วรายได้ของพนักงานนะคะ ก็จะเป็น f ของ x ค่ะ เราจึงทำให้สมการอยู่ในรูปของ y เท่ากับ mx บวก c นะคะ ดังนั้น y คือค่าของรายได้นะคะ ซึ่งรายได้ของพนักงานคนนี้มาจากการขายรถถูกไหมคะ ซึ่งไม่รู้ว่ารถมีกี่คัน แต่รู้ว่าการขายรถหนึ่งคันได้เงิน สองพัน บาท ดังนั้นเราก็เลยเขียนได้เป็น สองพัน คูณ x ค่ะ ซึ่งเราได้ค่าคอมมิชชั่นแล้วใช่ไหมคะ เราอย่าลืมไปรวมเงินเดือนด้วยนะคะ ซึ่งเงินเดือนเราได้เงินเดือนเดือนละ ห้าพัน บาท ดังนั้นสมการในข้อนี้จึงรวมกันเป็น y เท่ากับ สองพัน x บวก ห้าพัน นั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะ พอเราได้สมการแล้ว เราจะนำสมการนี้มาหาจุดตัดแกน x และจุดตัดแกน y เพื่อวาดกราฟใช่ไหมคะ อย่างแรกนะคะ เราไปหาจุดตัดแกน x ก่อนค่ะ หาจุดตัดแกน x ค่า y ของเราต้องเป็นศูนย์ใช่ไหมคะ ดังนั้น y อยู่ตรงไหน เราจะแทนค่า y เป็นศูนย์ เราจึงได้สมการเป็น ศูนย์ เท่ากับ สองพัน x บวก ห้าพัน ค่ะ เราเริ่มแก้สมการกันนะคะ เราก็เลยจะได้ลบ ห้าพัน เท่ากับ สองพัน x ค่ะ เราย้ายข้างแก้สมการต่อนะคะ ดังนั้นค่า x ของเราจะมีค่าเท่ากับลบ ห้าพัน ส่วน สองพัน นั่นเองค่ะ ซึ่งเรานำลบ ห้าพัน ส่วน สองพัน มาคำนวณแล้ว ค่า x ของเราจึงมีค่าเท่ากับลบ สองจุดห้า นั่นเองนะคะ แสดงว่าจากตรงนี้จุดตัดแกน x ของเราเลยได้คู่อันดับลบ สองจุดห้า กับ ศูนย์ นั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะ ครูจะทิ้งเวลาสักนิดนึงให้นักเรียนหาจุดตัดแกน y ค่ะ เด็กๆ ลองหาจุดตัดแกน y แล้วใช่ไหมคะ ซึ่งการหาจุดตัดแกน y เราจะให้ค่า x เป็นศูนย์นะคะ ดังนั้นเราเลยได้คู่อันดับมาเป็น ศูนย์ กับ ห้าพัน นั่นเองค่ะ แสดงว่าจุดสองจุดที่เราหาได้คือ ลบ สองจุดห้า กับ ศูนย์ และอีกหนึ่งจุดคือ ศูนย์ กับ ห้าพัน นั่นเองนะคะ เรานำจุดสองจุดนี้มาลงจุดบนกราฟเลยค่ะ แล้วลากเส้นตรงเชื่อมระหว่างสองจุดนี้กันค่ะ ดังนั้นหน้าตาของกราฟของเราจึงได้หน้าตาแบบนี้นั่นเองนะคะ เป็นยังไงคะ ตัวอย่างที่ห้าในข้อหนึ่งเราทำได้เสร็จสมบูรณ์แล้วนะคะ ต่อไปไปดูข้อสองกันค่ะ ข้อสองนะคะ หากเขาต้องการมีรายได้ต่อเดือน สองหมื่นห้าพัน บาท ต้องขายรถยนต์ให้ได้ทั้งหมดกี่คันคะ ดังนั้นสมการเริ่มต้นของเรานักเรียนจำได้ไหมคะว่าสมการรายได้ของเราเป็นอะไร สมการรายได้ของเราคือ y เท่ากับ สองพัน คูณ x บวก ห้าพัน ใช่ไหมคะ แต่ตอนนี้รายได้ของเราต้องการรายได้เป็น สองหมื่นห้าพัน บาท แสดงว่า y อยู่ตรงไหนเราจะเปลี่ยนเป็น สองหมื่นห้าพัน บาท ดังนั้นเราจึงเขียนสมการได้เป็น สองหมื่นห้าพัน เท่ากับ สองพัน คูณ x บวก ห้าพัน นั่นเองค่ะ ซึ่งเราลองแก้สมการนะคะ เราจึงได้ x เท่ากับ สองหมื่นห้าพัน ลบ ห้าพัน ส่วนด้วย สองพัน ค่ะ ซึ่งเราจะได้ค่า x มาเท่ากับ สิบ นั่นเองนะคะ x เป็นค่าของจำนวนรถยนต์ใช่ไหมคะ ดังนั้นเราจึงสรุปได้ว่าเขาต้องการขายรถยนต์ให้ได้ สิบ คันต่อเดือนค่ะ จึงมีรายได้เท่ากับ สองหมื่นห้าพัน บาทนั่นเองค่ะ ครูจะให้นักเรียนแบ่งกลุ่มนะคะ กลุ่มละ สามถึงสี่ คนค่ะ แล้วร่วมกันสนทนา อภิปรายเพื่อสรุปเกี่ยวกับฟังก์ชันเชิงเส้นนะคะ จากนั้นทำใบงานเรื่องฟังก์ชันเชิงเส้นแล้วสลับผลงานกับเพื่อนนะคะ เพื่อรวบรวมผลงานและตรวจสอบค่ะ ว่าสิ่งใดที่เราทำผิดพลาดไปจะได้แก้ไขให้ถูกต้องนะคะ ซึ่งหน้าตาของใบงานจะเป็นหน้าตาแบบนี้ค่ะ ข้อหนึ่งนะคะ ลองสังเกตดูนะคะ ครูจะให้ตัวอย่างกราฟมาค่ะ แล้วก็ให้นักเรียนเขียนค่าของฟังก์ชันค่ะ ข้อสองก็ลักษณะเดียวกันนะคะ หน้าตาของตัวอย่างใบงานก็จะเป็นลักษณะนี้นั่นเองค่ะ จากการที่นักเรียนร่วมทำกิจกรรมกลุ่มใบงาน สรุปและอภิปรายร่วมกันนะคะ นักเรียนก็จะได้ความรู้เกี่ยวกับฟังก์ชันเชิงเส้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ นักเรียนอย่าลืมนะคะว่านักเรียนมีความรู้มากเพียงพอแล้ว นักเรียนอย่าลืมนำความรู้เหล่านั้นไปแบ่งปันให้แก่เพื่อนๆของเราด้วยค่ะ แล้วหากว่าฟังก์ชันเชิงเส้นของเราสามารถไปบูรณาการกับวิชาใดได้ นักเรียนก็อย่าลืมนำความรู้เรื่องฟังก์ชันเชิงเส้นไปใช้ประโยชน์นะคะ และในวันนี้ค่ะ คุณครูก็ขอจบกิจกรรมและให้ความรู้เรื่องฟังก์ชันเชิงเส้นแต่เพียงเท่านี้นะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าค่ะ สำหรับวันนี้ครูขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ